สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำมันทอดแซบจากเรื่องเบ็นเท็นนะครับ บอกเลยครับว่าแซบอีหลี วัตถุดิบนะครับที่ต้องเตรียมก็จะมีเฟรนช์ฟรายน้ำมัน ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก พริกไทย ผงปาปริก้า เกลือ หมูสับ หัวหอมแดง กระเทียม ชีส แล้วก็พริกหยวกครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการหั่นกระเทียม และหอมเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หั่นพริกหยวก ขั้นตอนนี้แล้วแต่ว่าจะหั่นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมจะแบ่งครึ่งนึง ครึ่งแรกผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนอีกอันผมจะหั่นเป็นแว่นๆ เอาไว้ไปตกแต่งหน้าครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาตั้งน้ำมัน ทอดกระเทียม ให้สีของกระเทียมนั้นเป็นสีเหลืองทองนะครับ และหลังจากนั้นเอาหัวหอมและพริกหยวกมาผัดเข้าด้วยกัน ผัดไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับลงไป ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนให้สุกประมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ และซอสพริก ทำการผัดให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าซอสน้อยไปให้เทเพิ่มได้นะครับ จากนั้นผัดซอสให้เข้าเนื้อและปล่อยให้หมูสุกไปอีกสักพัก จากนั้นก็มาปรุงรส อย่างแรกใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยใส่พริกไทย พริกไทยแล้วแต่คนชอบนะครับ ใครชอบก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆ ใส่ผงปาปริก้าไปสองช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากัน พอเสร็จจากการทำซอส ต่อมาเราจะมาทำการทอดเฟรนช์ฟราย สูตรเคล็ดลับการทอดเฟรนช์ฟรายของผม คือทำน้ำมันให้เดือดแล้วใส่ลงไปทอดเอาไว้แปดนาที จากนั้นเราก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่สีสวยและสุกกำลังพอดีเลยครับ พอเราทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จเราก็มาทำการละลายชีสให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ชีสที่ผมใช้ก็ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านได้เลยนะครับ ถึงขั้นตอนจัดลงจาน เทซอสลงไปแบบฉ่ำๆ ตามด้วยชีสยืดๆ แต่งหน้าด้วยพริกหยวก แล้วจัดไปเลยครับ คำโตๆ